กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้เป็นบุญกฐินเด้อพี่น้อง แล้วทาง
ทดสอบเสียง
โรงเรียน ทางท่านผอ.เพิ่นก็
สัก หนึ่งลายนะลูก
ได้นำ
เอาสองรอบ
คณะ นักเรียน มาทำการแสดงซอยการซอยงานพี่น้อง
หนึ่งลายสองรอบ
ซอยการซอยงาน ทางกองกฐินของเฮา นี่เป็นบรรยากาศ ซ้อม ก่อนสิเขาทำการแสดงพี่น้อง ก่อนสิเขาทำการแสดง
ทดสอบเสียงลายลำโปงลางสองรอบนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะ
ทางท่านผอ.เพิ่นครับที่กำลังจะไม่เบา
พร้อมแล้ว
การทดสอบก่อนสิทำการแสดงพี่น้อง
กินพร้อมหรือยัง
ทดสอบ ก่อนทำการแสดง เป็นบรรยากาศ
พร้อมหัวหน้าวงสั่งเลยลูก
พี่น้อง บรรยากาศลูกหลานเฮา
ลายลำโปงลางสองรอบ
บรรยากาศลูกหลานเฮา
วงซอง โรงเรียนสามารถ
มีวิทยากรพิเศษด้วยนะครับวันนี้นะ
ได้เจ้าภาพเจ้าภาพร่วมกันรับบุญกฐินอายุมันยืนให้เราเป็นนักมวย นักตีกับนักโขงอย่างนี้แต่เป็นอย่างนี้ทั้งตัวโทษภาพแล้วก็แพ้ข้างหน้าไว้เดียวอายุมันยืนมันยืนให้พ่อแต่สาวกับพี่เอาเด้อลืมเด้อสาธุ
จบลงไปพี่น้องเป็นการเทียบ เสียงเบิ่งก่อนสิเขาทำการแสดงพี่น้อง บรรยากาศเก็บบรรยากาศ มาให้พี่ๆน้องๆเฮาได้เบิ่งได้ชม
ครับอีกประมาณสัก
บุญกฐินบ้านหนองเวียงพี่น้อง
5 นาทีก็จะเริ่มทำการแสดงนะครับ สำหรับผู้ปกครองที่ ยัง ไม่มีที่นั่งก็จับจองที่นั่งได้นะครับ สำหรับ สำหรับวันนี้เราพานักเรียนมาร่วมทำบุญนะครับ จะให้นักเรียนเตรียมความพร้อมสุดท้ายรอบสุดท้าย
บรรยากาศทางที่ แจ้งแจ้งแจ้ง จานขอกล้องเนี่ยขอกล้องเนี่ยจ้า ทางเราคณะครูอาจารย์เพิ่นได้มา เอานักเรียนมาซอยบุญกฐินพี่น้อง การละเล่นของเด็กๆพี่น้อง ลูกหลาทักทายกล้องเนี่ยลูกหลาเร็ว เร็วเร็วโอ้ย นี่ยอดนี่ อำหน่อยนี่ยอดเลยยอดยอด ยอดยอดยอด บรรยากาศทั้งเจใหญ่เพิ่นโอ้ยหวัดดีจ้าโอ้ยเจใหญ่เพิ่นมาร่วมบุญกฐินนำ มาร่วมบุญกฐินนำพี่น้องเฮา พี่น้องเฮา เมืองบรรยากาศทางฝุ่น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 เลย ทักทายพี่น้องทักทายทักทาย ก่อนสิเริ่มทำการแสดง ก่อนสิเริ่มทำการแสดง ก่อนสิเริ่มทำ
นักดนตรีวงเล็กนะครับชุดเล็กนางรำมาประจำที่แล้วลูกนางรำ นางรำมาประจำที่
เบิ่งบริเวณรอบๆพี่น้องบุญกฐินบ้านหนองเวียง
วันนี้มี ดนตรีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับวงโปงลางจะเริ่มที่ชุดเล็กก่อน
บุญกฐินบ้านหนองเวียงเบิ่งบริเวณรอบๆ
ตัวเล็กๆก่อน ส่วนพี่ๆจะเป็นชุดใหญ่ให้เป็นทีหลังเอานางรำเข้ามาลูก
ทักทายพี่น้องพี่น้อง พี่น้องทักทายทักทายทักทายดีพี่น้องมาร่วมบุญพี่น้องร่วมบุญ
เนื่องจากว่าวันนี้นักแสดงเยอะ เชิญผู้ปกครองที่ร่มเต็นท์ด้านโน้นนะครับแล้วก็ด้านข้าง เราจะขอเปิดด้านหน้าเวทีครับ มาด้วยใจ
ท่านผอ.
ด้วยจิตอันเป็นกุศล
กำลังเว้าครับท่านผอ.เพิ่นกำลังเปิดงาน
เพื่อที่จะ ทำให้บ้านบางเวียงของเรานั้น
นำ นักเรียนมาซอย
เป็นบ้านที่ เล็กแต่ เป็นบ้านที่น่าอยู่
บุญกฐินบ้านหนองเวียงพี่น้อง
นั้น ลูกๆนักเรียนวันนี้
นำนักเรียนมา
จะทำการแสดงอย่างเต็มที่
ฟ้อนมาลำ บุญกฐิน
เรามา ด้วยจิตเป็นกุศลแต่ ผู้ปกครองทุกท่านสามารถที่จะร่วมสนับสนุนให้กำลังใจกับลูกหลานนะครับตรงด้านหน้า มี
เอาศีลขึ้นมาตั้งภาวนาขึ้นมาเตือน ใผอยากไปความกำบ่ได้ห้ามจางแท้แต่สิไป ว่าถ้าเจ้าอย่าได้เหินห่างทำความดี เจ้าสิมีสีสันงาม คือดังคำที่ตามได้ เมืองสวรรค์เพิ่นทำไว้ ผู้ทำดีได้ไปชั่ว ผู้ใดทำชั่วสาบ่มีได้ ว่าเสียงดอกเด้อสถาน โอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ อยู่ดีมีแฮง